มันจะอือแล้ว
ความอือน้องอะ
การอือมันก็ต้องอือล้าๆนี่หนอได้อันนี้
มันสั้นๆเนาะ
มันก็บอกสั้นแล้วเลยนะมันก็ยาว
อือน้องนี่ได้ยาวอ่ะ เขานึกว่าสองสามวัก
เธอก็เลยเจ็บปัดอีกกันเลย บ่เอากระดาษออก
อันนี้เอ็ดได้เบิ่นมือ
เอ็ดเป็นเหลือในเสื้อเครื่อง
คือสาเต้าน้ำเนี่ย
อ๋อ
เต้าน้ำอะ
เต้าน้ำ
เต้าน้ำโบราณ
ก็ออกบ่ได้หรอก
เอาออก
เอาบ่ได้แหละบ่ออกได้แหละ
เพิ่นสั่งบ่ละอันเนี้ย
อันนี้บ่สร้าง ยังบ่ได้ทาน้ำมันน้ำหมดน้ำมันหมด
ตาเอาผู้น้อยมาเฮียนนำได้บ่
อันนี้ทาแล้วเนี่ย
มันสิเป็นบ่ล่ะ
งามดี
เอออันนี้ทาแล้วเนี่ย
ถ้าเอาผู้น้อยมาเฮียนนำนี่เสื้อเวลาโดนบ่ตา หน่วยหนึงอะ
เออถ้ามันก็เป็นตามคน
แล้วแต่
จักไม้จักไร่ก็แล้วจักไม้เป็นบ่
เดี๋ยวเขาจิจับป้าแต้มมาเฮียนคนแรก อยู่คืออันว่าง แล้วก็คือมันไปสอนผู้น้อยต่ออีกเทื่อนึง
เออ มันต้องจักไม้
จากไม้
เออจัก
ไปซอกไม้มาก่อนอันดับแรกไปซอกไม้ให้ได้ก่อน
เออไม้ไทยหมดซ้อหน้าดอกไม้เนี่ย
บ่จักที่แล้วเนาะ
อืม